แล้วค่อยได้8 นาทีแล้วตา
เอา8 นาทีแล้วว่าซ่า
เอ้ยเอาคลิปตาชาน
บ่ทันแล้วว่าซ่า
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้
บ่ทันก็บ่เป็นหยังบ่ทันก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังก็คุยกันไปได้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณตามากมาก
เออ ครับ
นะคะก็พีทีสกินนะคะ
ครับ ที่พี่สกินนะครับ
ชามาดี้พีทนะคะรูทินเซตนะคะรีอานะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาวางแผนล่วงหน้าไว้ให้กับทนายกับย่าอาซินะครับว่า
สวัสดีค่ะ เราจะไปทำอะไรกัน
รอบหน้า เราจะไปไหนย่าอาซิก็ถามตา
เดี๋ยวย่าจะนึ่งข้าวแล้วก็ทำ
อ่า
ข้าวจี่นะคะก็ไปย่างที่โน่นแหละตาแล้วก็ไปทำให้ทนายกับทีมงานนะคะก็
ใช่ใช่ กับทีมงานกินแบบว่าตา
มารอบหน้านี้ย่าจะจี่ข้าว
จะนึ่งข้าวใส่บั้งไม้ไผ่ว่าทำยังไงถึงนึ่งข้าวใส่บั้งไม้ไผ่ได้
อ่า ใช่ จ้า
แล้วก็แกงอาหารทำอาหารใส่บั้งไม้ไผ่
อ่า แล้วเดี๋ยวย่าก็จะทำข้าวจี่ให้ท่านทนาย
นะ แล้วก็ข้าวจี่โบราณสมัยนั้นนะก็ต้องแบบว่าอะไรล่ะ
ข้าวจี่โบราณ
เราก่อไฟข้าวหวยเกลือร้อนๆเนาะจี่ข้าวเนาะสมัยนั้นเนาะ
ข้าวจี่โบราณ แมน แมน
ไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้ใส่อะไรเลย
แจ่วบอง
ก็อร่อยนะ ก็อร่อยนะ
ตำแจ่วหัวโปก
เออ
เขาบอกว่าแจ่วหัวโปกเนาะแจ่วผู้ไทย
<laughs> แจ่วผู้ไทยแจ่วหัวโปกคือหมายความว่าแจ่วหัวโปกเนี่ยปกติเราจะคนจะไม่รู้เลยแจ่วหัวโปกมันเป็นยังไงคือตามเฉพาะพริกอย่างเดียวแล้วก็เกลือเท่านั้นแหละไม่ได้ใส่ปลาร้าไม่ได้ใส่ผงชูรส
ใช่
ไม่ได้ใส่น้ำปลา เขาเรียกว่าแจ่ว
เขาเรียกว่าแจ่วหัวโปก
เขาเรียกว่าแจ่วหัวโปก
แจ่วโบราณแจ่ว
แจ่วโบราณ
อ่าแจ่ว แจ่วภูไทยนั่นแหละคนภูไทยเขาจะตำ
น้ำพริกโบราณเนี่ยน้ำพริกโบราณคือไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่น้ำปลา น้ำปลาก็ไม่ได้ใส่ปลาร้าก็ไม่ได้ใส่ใส่แค่เกลือ เท่านั้นแหละ เพราะสมัยแต่ก่อนมันไม่มีน้ำปลา มันไม่มีผงชูรส มันทำปลาร้าไม่เป็นในสมัยแต่ก่อนนะครับเขาถึงเรียกว่าแจ่วหัวโปก แจ่วหัวโปก แล้วก็ จะไปทำอาหารที่โบราณโบราณนะครับ ทำยังไงก็จะทำให้ท่านทนายดูทำให้ทนายดูเนาะ อีกอย่างก็ ถ้าสีไฟนี่ต้องอาศัยแรงคนหนุ่มนะถ้าสีไฟเราแต่ตาก็ทำเป็นแต่ว่าแรงเราดึงไม้นี่
อ่า อ่า
ให้มันติด
เอาไม้พางบ่
ไม่ไผ่เรานี่แหละ
ไม้ไผ่ก็ได้ไม่ใช่ไม้พางบ่
ไม่ใช่ไม้พางไม้ไผ่ธรรมดาไม้ไผ่เรานี่แหละ
ทำแบบโบราณให้ดูว่าเรางดทุกอย่างที่ทันสมัย
คือ เรา เรา คือเราแบ่งมาแบ่งแล้วก็เรามีไม้แล้วก็ถูถูถูแล้วก็มันจะออกควัน ออกควัน
อ่า
ถ้าเรามีหินเหล็กไฟที่เขามาสับนะแล้วทำกองไฟโป๊กได้นะ
อ่า
ในสมัยโบราณแล้วก็ต้องมีเหล็กสีแล้วก็มีหินเหล็กไฟนั่นแหละที่มันเป็นแสงนะมันจะติดนะ มันจะติดเราทำอย่างนี้นะ
อ่า
เราทำโป๊กๆนะ
อืมได้
เขาเรียกกไฟโป๊ก แต่ อันแค่ส่วนประกอบเพราะว่าเราทุกวันนี้มันหมดไปแล้ว
อ่า
มันไม่ใช้แล้วทุกวันต้องใช้ไฟแช็กแล้ว
อ่าใช่
แต่ว่า ยังไงล่ะเราจะอนุรักษ์ ของโบราณวัฒนธรรม ได้เหมือนสมัยแต่ก่อน
อืมได้
เราอยากทำให้ดูนะ
ทำให้ดูว่าโบราณบ้านเราเอ็ดเนเลอร์เนาะแต่เก้าเนาะ
ก็เหมือนที่เราเข้าไปดูของบ่าวอะไรที่อยู่ประเทศลาวนะเขาตำข้าวนะเนาะ
เออใช่
ตำข้าวสามคนจึ๊กจักจึ๊กจักนั่นแหละ
เราก็เคยตำเนาะ
เคยตำ
เคยตำข้าว
แม่เราก็ตำให้กินพ่อเราก็ตำให้กินพี่เราก็ตำให้กินในสมัยนั้นนะแต่ว่าทุกวันนี้
เราตำข้าว
หมดแล้ว
1,740 บาทค่ะ
แม้แต่ครกตำข้าวก็แทบไม่มีแล้วทุกวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ตาชานเอาอะไรมาให้น้ำมนต์
แทบไม่มีแล้ว ต้องสีข้าวอย่างเดียวต้องสีข้าวอย่างเดียว
เลือกได้ค่ะ
วันนี้ตาก็ ไปเตางอยมาก็ไปเกี่ยวกับอะไหล่ลงสีแล้วก็ซื้อยามาให้หลานชายด้วย
ตาชาน
นี่หลานชายก็นอ
นำอะไรมาให้
นพักผ่อนอยู่
ไม่มีค่ะ
นอนพักผ่อนต้องดูแล ดูแลแล้วก็
เป็นส่งให้ทางไลน์ได้ไหมคะ
บอกว่าให้น้องโอมน้องเมื่อเช้าบอกว่าน้องโอมให้มากับรถนักเรียนนะว่ะ
โอเคค่ะ
น้ำมนต์
ขอบคุณค่ะ
ถ้าหากมาไม่ทันก็ให้โทรมา วันนี้เขาก็ไปเดิน
ตาชาน
สวนสนาม
นำอะไรมา
เดินสวนสนามเนาะแต่มันก็ดีมันไม่แดดวันนี้มันไม่แดดเนาะ มันไม่แดด ตาก็เลย เดี๋ยวน้าต่าย มาน้าต่ายซื้อยามาให้ก็จะดีแล้ว
น้าตายบอกว่าจะซื้อยามาให้อยู่น้าตายอยู่เตางอยพอดีย่าโทรมาหาน้าตาย
ย่าโอ้โทรไปหาน้าต่ายเนาะ
เออโทรมาหาน้าตายว่าซื้อยานี้มาให้หน่อยเพราะบ้านเรามันไม่มี
ไม่มียาแก้ท้องบิดไม่มี
ยาแก้ท้องบิดนะมันไม่มี
มันมีแต่
น้าตายบอกว่ากินเม็ดเดียวหายน้าตายเป็นอยู่
ใช่ใช่เคยเป็น
น้าตายก็เป็นแล้วก็กินเม็ดเดียวก็หาย
หายจริงๆนะ หายจริงๆ
พอดีน้ำมนต์ก็เลยกินสปอนเซอร์แล้วก็นอนอีก เดี๋ยวให้นอนตื่นแล้วค่อยกินยาตามมัน
เพราะว่าสปอนเซอร์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับท้องเราที่ไม่ดีเนี่ยมันกินได้นะ กินแล้วก็มัน คือเวลาเราปวดท้อง คือเรากินยามันจะหายเร็ว ถ้าเราปวดท้องถ้าเราเป็นไข้เนี่ย ถ้ากินยาเนี่ย หายช้าถ้าฉีดยามันจะหายเร็ว
มันได้แต่ยาพารา บ้านลุงได้แต่ยาพารามันไม่มียาท้อง
เออ น้องตาก็มีแต่ยาพารา ครับ วันนี้ก็มี
ย่าก็เข้าใจว่าน้ำมนต์อืดท้อง ทีนี้ก็ไปถาม แล้วก็น้ำมนต์บอกว่าไม่ใช่ น้ำมนต์ถ่าย
ครับ TP Skin นะครับ TP Skin นะครับ ช่วยซื้อ TP Skin อุดหนุนของ
ร้าน
ของร้านมนโอมนะครับ
ลุงป้า
ลุงป้านะครับ
ก็สั่งได้ ต้อง
สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ
เจ้าอ่านสลิปเลย
ครับ สนใจสั่งซื้อ TP Skin นะครับ 029 794 7526 นะครับ TP Skin สั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ชามะลิพีช บายรัศนีนะครับ 063 323 5014 นะครับ รูทินแซด บายมั่งมี 098 845 5571 นะครับ รีอานะครับ 084 510 8888 นะครับ กาแฟกกอก 083 569 7899 นะครับ ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะครับ 087 889 9497 นะครับ วังไพรนะครับ 062 695 2998 นะครับ สั่งซื้อผ่านในนามช่องตาชาญบ้านกกอกได้นะครับ ขอบคุณครับ
เอาลงเลย
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์อะไรให้ตานะครับ แล้วก็เข้ามาช่วยอุดหนุนสินค้าของ TP Skin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยเราหรือต่างประเทศ หรือใครก็สั่งซื้อผ่านในนามช่องตาชาญก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้นะครับ ตาก็ขอขอบคุณทุกคน ลูกหลานทุกคน พี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ตานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ